สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทำขนมปลากริมไข่เต่า ซึ่งอันนี้นวดแป้งไว้แล้ว มีแป้งข้าวเจ้า 125 กรัม แป้งข้าวเหนียว 25 กรัม แป้งมัน 25 กรัม นวดกับน้ำกะทิและน้ำเปล่า อันนี้คือนวดมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะเติมน้ำ แล้วก็เอาขึ้นกวนตั้งไฟก่อนที่จะปั้น รอชมตอนต่อไปนะ นี่ค่ะ แป้งที่เรานวดเอาไว้เราก็ใส่น้ำลงไป เราให้พอเป็นเส้น ใส่น้ำลงไป เราก็เอามากวนด้วยไฟปานกลาง กวนต่อไปเรื่อยๆจนน้ำแห้ง แล้วเราจึงจะไปปั้นเป็นตัวปลากริม ซึ่งก่อนที่เราจะปั้นตัวปลากริมนะคะ เราก็คือต้องมีเตรียมน้ำ น้ำเค็มกับน้ำหวาน อันนี้น้ำกะทิเค็มนะคะ แบบเค็มซึ่งเราเตรียมมาไว้แล้ว อันนี้น้ำหวาน คือเคี่ยวให้เป็นเหมือนกับคาราเมลอะค่ะ ออกหวาน พอเวลาเราลวกปลากริมเสร็จเราก็เอามาใส่ในน้ำนี้ ในน้ำเชื่อมกับน้ำกะทินะคะ เดี๋ยวเราไปกวนแป้งกันต่อ ก็คือกวนไปเรื่อยๆนะคะ กวนจนน้ำแห้งแล้วแป้งจับกันเป็นก้อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกวนก่อนนะ นี่ค่ะ แป้งที่กวนออกมาแล้ว ก็คือจะประมาณนี้ กวนประมาณ 1 นาที เร็วมากค่ะ เดี๋ยวเราก็คือจะไปปั้นเป็นตัวปลากริมกันต่อเลยนะคะ นี่นะคะ แป้งที่เรากวนออกมาได้แล้ว เราก็เอานำมาปั้น อันนี้เป็นตัวไข่เต่า อันนี้เป็นตัวปลากริม เราก็มาปั้นเป็นเส้นกับปั้นเป็นกลมๆนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปลวก เดี๋ยวขอเวลาปั้นก่อนนะคะ ค่ะ ปั้นแป้งเสร็จแล้ว นี่เราก็ปั้นแป้งเสร็จแล้ว ปั้นเป็นลูกกลมๆ กับปั้นเป็นเส้นนะคะ คือเราทานเองไม่ต้องเอาสวยงามเนาะ แล้วก็นี่ต้มน้ำให้เดือดแล้วค่ะ ก็จะใส่ลงไป ใส่ไข่เต่าไปก่อนเนาะ ต้มไข่เต่าก่อน ถ้าเกิดมันสุกแล้วเดี๋ยวมันก็จะลอยขึ้นมาเอง นี่ค่ะ ต้มสุกแล้วนะ พอมันสุกแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาเองก็ประมาณ2นาที นี่ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็คือกวนแป้งสุกแล้วประมาณหนึ่งเนาะ เอามาต้มก็คือไม่นาน ก็ประมาณ2นาที พอให้แน่ใจว่ามันสุกหรือเปล่าก็ต้มไปอีกสักแป๊บหนึ่งอะ ค่ะ ได้ประมาณนี้ เหมือนลูกชิ้นปลาเนาะ เราก็ตักเอาไปใส่ในน้ำเค็มนะคะ น้ำกะทิ เราก็ตักไป คือมันก็ไม่ยากนะ พอเรามาทำจริงๆ แต่ว่า ขั้นตอนมันเยอะ ก่อนที่เราจะปั้นแป้งคือเราต้องเตรียมน้ำ กะทิกับน้ำเชื่อมก่อน แต่ถ้าเกิดโบราณจริงๆก็คือเขาจะมีการอบเทียน แต่เราไม่มีเทียน ต่อไปเราก็ ใส่ เส้นปลากริม ลวกเส้นปลากริมนะคะ เหมือนเดิม เดี๋ยวถ้าเกิดมันสุกแล้วมันก็จะลอยขึ้นนะคะ เดี๋ยวต้มทิ้งไว้สักพัก เส้นปลากริมเราก็ลอยแล้ว สุกแล้วค่ะ ก็ ตักใส่ในน้ำเชื่อมน้ำหวานนะคะ เส้นปลากริม นี่ค่ะ หน้าตาออกมา เส้นปลากริม อันนี้ไข่เต่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะว่า รสชาติจะอร่อยขนาดไหน นี่เสร็จแล้ว ปลากริมไข่เต่า เป็นไง เป็นไง ขอชิมก่อนนะคะ ขอชิมก่อนนะ อร่อย ลองทำตามนะคะง่ายๆ ขอบคุณที่รับชมติดตามกด Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย